สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Andante Contemporary นะคะ ช่องที่มีทั้งรีวิวเครื่องเขียนแชร์ชัดไอเดียของ Cookie Scrapbooking Journal Planner Study with me and Kill Lifestyle วันนี้ Unbox ค่ะ ไม่มีคลิป Unbox มานานมาก น่าจะเป็นหนึ่งในคลิปแรก ๆ ของปีนี้เลยป่ะ คืออันเนี้ยมันจะเป็นคลิป Unbox and Preview นะคะ มันจะต่างกับ Review ตรงที่ว่าคลิปแบบ unbox และ preview คือน้ำหวานได้ของปุ๊บก็แกะรีวิวปั๊บ อย่างมากสุดคือใช้แค่วันเดียว แต่ถ้าเป็นคลิปประเภทรีวิวอะค่ะ คือน้ำหวานจะใช้ประมาณอย่างน้อยสุดคือ หนึ่ง สัปดาห์ แล้วน้ำหวานค่อยมาทำขอสารภาพว่านี่คือการสร้างภาพสุดๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วน้ำหวานนะแกะแล้วมันลองสีเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ใช้มาแล้ว หนึ่ง วัน เอาทุกอย่างยัดเข้าไปที่เดิม ทั้งหมดนี้นะคะน้ำหวานซื้อมาจาก Shopee ในร้านชื่อว่า jam jam dot th ร้านปากกาเปิดใหม่อะค่ะ แต่เป็นสั่งมาจากจีนทั้งหมดเนี้ยใช้เวลาประมาณ สิบ วันนะคะ นี่โอเค มาดูทีละตัวกันเลยอ๋อก่อนจะไปเรื่องปากกานะคะ ลืมไปเลยแล้ว packaging นะคะ ร้านนี้หนาแน่นดีนะ เป็นแบบน้องโฟมๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ครั้งแรกที่มันแกะเลยค่ะ มันจะซีลอย่างนี้เลย กันกระแทกดีค่ะ กล่องเกิ่งไม่มีบุบนะคะ สินค้าตัวแรกนะคะที่มันสะดุดตาน้ำหวานคือน้องคนนี้ค่ะ เขาใช้คำว่า similar to Mildliner ปากกาที่คล้าย Mildliner นะคะยี่ห้อ Shan เหรอ แล้วก็ Fluo Color Water Based Marker เขาบอกว่ามันจะคล้ายๆ Mildliner เพราะว่าข้างหนึ่งมันเป็นหัวไฮไลท์นะคะ อีกข้างหนึ่งจะเป็นหัว fine แบบนี้นะจ๊ะ ตัวนี้เขาขายแท่งละ สิบ บาทค่ะน้ำหวานอะแค่อยากรู้ว่ามันจะพอจะแทนที่ Mildliner ได้ขนาดนั้นจริงๆหรอ น้ำหวานเลยจงใจเลือกสีที่ดูในที่เขา swatch แล้วอะค่ะ มันเป็นสีเดียวกับตัวนี้ คือน้ำหวานอะเอาไปเทียบในรูปเลยนะว่ามันสีเดียวกัน แต่ก็เออไม่แน่ใจว่าเขาส่งมาผิด หรือว่าน้ำหวานกดสั่งผิดสี หรือว่าจริงๆแล้วภาพที่อยู่ในนั้นกับอันนี้มันไม่เหมือนกัน ไม่ทราบ ทราบแต่ว่าเออคนละสีจ้ะเขาบอกว่าเขา similar to Mildliner ใช่ไหมคะ มันก็ก็ similar จริงนะ หน้าตาข้างนอกนี่เหมือนมาก เหมือนมาก เหมือนกันเลยนะคะ ข้างหนึ่งก็คือหัวปัดปาด แล้วก็อีกข้างหนึ่งหัว fine เดี๋ยวเรามา swatch สีกันนะคะ เริ่มจากตัว Mildliner ก่อนนะคะ หัวที่เป็นเหมือนหัวไฮไลท์จะเป็นแบบนี้ หัว fine ประมาณนี้นะคะ อันนี้น้ำหวานใช้มานานมากแล้วนะ เกิน สาม ปีอะ <laughs> ทำไมยังไม่หมดไม่รู้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้นะคะ ก็คือสีต่างกันมากจ้ะ แต่ก็สีก็สวยนะ ชื่อ Fluo Color ที่เขาว่า similar ก็จริงอะก็คือค่อนข้างคล้ายค่ะ เพียงแต่ว่าสัมผัสของมัน สัมผัสของตัว Mildliner อันเนี้ยค่ะ มันจะนุ่มๆกว่า จะไม่ค่อยขูดกระดาษ แต่อันนี้มันหัวมันจะแข็งกว่านะ นิดนึง นิดเดียวค่ะไม่มาก คราวนี้ดูว่าทะลุไม่ทะลุนะคะ อันนี้คือกระดาษ แปดสิบ กรัมนะ ก็โอเค ไม่ทะลุใช้ได้ใช้ได้ ตัวที่สองนะคะ ชื่อมันแปลกๆ ตามภาษาจีนๆเลยค่ะ ชุดแปรง marker แบบ สอง หัวแบบนี้นะคะ ค่าตัวน้องชุดละ ห้า ห้าสิบหก บาท ราคาดีเนาะ สีเธอก็เยอะอยู่ค่ะ นี่สีค่อนข้างเยอะ แต่ละเซตเขาก็จับคู่สีมาดีนะน้ำหวานค่อนข้างคาดหวังกับตัวนี้อ่ะให้ให้ดูนี้ด้วย อ่ะปากกาไอไฮไลท์ตัวเนี้ยที่ว่า similar to Mildliner เนี่ย เออ ประมาณนี้นะน้ำหวานเลือกเป็นเซตสีออกม่วงม่วงชมพูชมพูมานะคะ มันก็มี สาม สีตามโทนตรงนี้เลย ให้ดูหน้าค่าตาน้องนะคะ ก็เป็นคำว่า brush twin marker water based ink แล้วก็ใช้คำว่า blendable สามารถ blend สีได้ด้วย เดี๋ยวเรามาลอง blend ดูนะคะ เริ่มจากสีที่หนึ่งนะคะน้ำหวานใช้ชื่อว่า lilac ละกัน หัวลักษณะเดียวกับมงมา หัวแบบแนวเนี้ย หัวแบบที่หน่อยไม่ชอบอะค่ะ เขียนไม่ง่าย ไม่ค่อยชอบหัวแบบนี้เท่าไหร่ค่ะ อาจจะต้องไปลองในเชิงของการระบายสีอีกทีไหนลองเขียนอีกหัวหนึ่งอ่ะหัวนี้ดีค่ะ หัวด้านนี้ slim ดีมากเลย เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ super fine มากค่ะ เดี๋ยว swatch สีให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยมาลองว่ามัน blend ได้หรือเปล่านะคะ โอเค อันที่สองนะคะ น่าจะเป็นออกชมพู แล้วก็สีสุดท้ายนะคะน้ำหวานเรียกเธอว่า purple แล้วกันนะคะอู้มาเป็น dark purple อย่างน้อยสุดนะ มันยังดีกว่าอันนี้อีกอะมันดีกว่าอันนี้นิดนึงตรงที่ว่าหัวเป็น brush นะคะ มันไม่แตก หัวมงมามันมีความเส้นแตกนิดๆได้ด้วยค่ะ สีสวยดีค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยชอบส่วนที่เป็น brush เท่าไหร่มันเล่นยาก แล้วก็อีกอันนึงที่น้ำหวานสังเกตได้ ซูมใกล้ๆนะคะ คุณจะเห็นว่าหมึกมันไม่เรียบอะค่ะ เป็นความกระดำกระด่างนิดหน่อย เป็นดวงดวงเป็นจุดๆ แต่น้ำหวานจะลองเทียบกับพวกสีโทนใสๆเหมือนกันของตัวนี้นะคะของ Mildliner นะ ถ้าเป็น Mildliner จะเห็นว่าในหนึ่ง stroke สีหมึกมันจะเนียนๆแต่อันเนี้ยกระดำกระด่างอยู่อะถ้าเทียบกับพวกอันเนี้ยก็คือจะสีเนียนกว่า แต่ราคาก็คือเทียบกันไม่ได้ค่ะ อันนี้น่าจะเฉลี่ยประมาณเกือบหกสิบ บาทต่อด้ามใช่ไหมคะ แล้วอันนี้ก็เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ บาทต่อด้าม เทียบกันยากค่ะ คราวนี้มาดูมันทะลุหรือไม่นะคะ อย่างที่บอกว่าถ้ามันเป็น water base โอกาสทะลุสูงกว่าแน่นอน ก็พอสมควรค่ะ คราวนี้เขาโฆษณาว่ามัน blendable ใช่ไหมคะฉันหวานก็จะลองนะคะ แล้วมัน blend ได้ไหมนะ ลองอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้คือเป็นปากกาที่เอาไว้ blend สีพวกนี้นะ ไม่ไม่ค่อยชัดอีกวิธี ลองเอาพู่กันล่ะ ไม่แน่ใจอะค่ะ ดูไม่ค่อยได้นะ อันนี้คือน้ำหวานใช้วิธีเดียวกันกับ Monami Color Twins Brush ที่เขาบอกว่าสามารถ blend สีได้นะ แต่น้ำหวานไม่แน่ใจว่ามันมีวิธีอื่นในการ blend สีไหมนะคะ ถ้าใครทราบก็สอนน้ำหวานหน่อย หรืออีกวิธีอันไหนลองดูนะคะ ใช้อันนี้คือตัวสี purple นะ ระบายลงไปก่อน แล้วไปเอาอันนี้ช้อนมา อ่ะไหนลองดูซิก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะได้นิดคำว่า blendable ยังไม่มั่นใจ เอาเป็นว่าน้ำหวานไม่มั่นใจ เพราะว่าน้ำหวานอาจจะ blend ไม่เป็นไปตามที่เขาอยากให้ทำก็ได้อาจจะทำไม่เป็นนะคะ งงงอยู่ลำพังแค่ว่ามันเขียนสวยไหมก็คือสีสวยค่ะ ถ้าจะสนใจซื้อก็โอเคนะ แต่ว่าหัว brush เขียนยากนิดนึงนะคะ ข้อเสียคือหมึกมันไม่ smooth เหมือนพวก Mildliner ชิ้นต่อมาชิ้นนี้ปากกาไฮไลท์สีแบบวินเทจตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นสาเหตุทำให้น้ำหวานช้อปปิ้งครั้งนี้เลยค่ะ สีเรโทร ไม่เคยเห็นมาก่อน สุดยอดมาก ทั้งแพ็คนี้นะคะ เจ็ดสิบ บาท ตก หนึ่ง ด้ามก็คือ สิบ กว่าบาทเท่านั้นเอง ที่ร้านเขาก็จะมี สาม โทนนะคะ มาการองก็คือสีแบบไฮไลท์ธรรมดานะ แล้วก็สีชื่อเรโทรนะคะ ก็โอเคนะ หวานๆ สวยดี แต่น้ำหวานน่ะซื้อสีนี้มาค่ะโมรันดี้ขอ spoil ตรงนี้เลยว่าสีสวยมาก ถ้าใครชอบ Mildliner รุ่นน้องตัวเนี้ย คุณต้องรักอันนี้ชัวร์มาเริ่มจากทางนี้ เห็นไหมว่าสีมันเหมือน Mildliner เลยจ้า Mildliner Morandi ไหนลองไปปาดใกล้ๆสินี่ปาดใกล้ๆ อันนี้มือสั่นไปหน่อยค่ะ คล้ายกันมากแล้วก็ตัวเนื้อสีก็คล้ายนะคะ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันเนียนกว่าก็แน่ละของแพงกว่า Mildliner หมึกมันจะเนียนกว่าค่ะ อันนี้ก็จะหมึกเนียนน้อยกว่าหน่อยหนึ่งนะคะมัวแต่ตื่นเต้นลืมให้ดูด้ามปากกานะคะ ด้ามเป็นแบบนี้นะ มีความมินิมอลอยู่นะ แล้วมีความเหมือน Mildliner จังเลยตัวเนี้ยปาดอีกสีนะคะ ไม่รู้ชื่อสีอะไรกันบ้างนะคะ มันเป็นออกภาษาจีนหมดเลยอะค่ะดี มันดีไปหมด ดีงามมาก อ่ะให้ดูใกล้ๆ คือมันมีความดีงามอ่ะ มันสวยอ่ะ มันแบบอ๋อสวยไปหมดเลย สวยจังเลย สวยจังเลย คราวนี้น้องซึมไหมนะคะ ดูข้างหลังค่ะ เรียกได้ว่าตามภาษาปากกาไฮไลท์ ข้าพเจ้าพยายามหาปากกาไฮไลท์ยี่ห้ออื่น Propus Window อีนี่คือแทบจะแทนกันได้เลย รวมๆคือดีชอบ approve คราวนี้เรามาลองเทียบนะคะ ระหว่างตัวนี้ที่น้อง เจ็ดสิบ บาทต่อชุดนะคะกับของ Uniball ว่ามันซึมต่างกันขนาดไหนนะ ของ Uni ก็คือถือว่าซึมน้อยกว่าเห็นไหมคะ แทบไม่มีตรงนี้ออกมาเลย แต่ตรงเนี้ยน้องคนนี้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ตามราคา สุดท้ายนะคะ น้องคนนี้ค่ะ สีน้องสวยจังเลย ชื่อน้อง Outliner นะคะปากกาแนวนี้นะซากุระเคยออกมา เป็นรุ่น Jelly Roll ที่เป็นเปิดเปิดฝาอย่างเงี้ยที่มันเอฟเฟกต์แบบนี้แล้วหวานจำชื่อรุ่นไม่ได้จริงๆมันนานมากเลยนะคะ แล้วมันก็ออกมาอีกทีนึงเป็นแบบนี้เป็นแบบคลิกคลิกหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้น้ำหวานหาไม่เจอแล้วนะ แบบนี้ของน้ำหวานมันหมึกหมดไปหมดแล้วนะคะ แล้วน้ำหวานก็มีความวอลแวร์อยากได้น้องซากุระแบบเดิมที่เป็นรุ่นแบบ Jelly Roll สักพักหนึ่งเลยพยายามจะหาว่าเออมีใครเขาจะออกมาคล้ายๆกันไหมวะก็ไม่มีไงมันก็ดูเป็นลอกเลียนแบบ ซึ่งถ้าเป็นพี่จีนเขาไม่แคร์อยู่แล้วเขาจะเลียนแบบใครจริงไหมคะ ตัวนี้นะคะค่าตัวน้อง สิบสอง ด้าม สองร้อยสี่สิบห้า บาท แต่มันมีเป็นไซส์หกด้ามด้วยนะน้ำหวานจำราคาไม่ได้ แต่ก็คิดว่าไหนๆมาแล้วก็เอาให้หมดเลยดีกว่า เอาให้ดูนะคะว่าหน้าตาน้องมันจะคำว่า outliner ตรงนี้นะคะ แล้วก็หน้าตาเหมือนเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แล้วก็เป็นแบบคลิกอย่างนี้นะคะ ซึ่งตอนที่ได้มาถึงครั้งแรกเนี่ย ตรงปลายเขาก็จะมีจุกสีแดงแปะไว้ มาสวอชกันดีกว่านะคะ ตัวแรกเหลืองน่าใช้คำว่า yellow โอ้ไม่เห็นเลยแฮะ ให้ดูเอฟเฟกต์มันก่อน คือมันจะมีสีเงินเคลือบอยู่ แต่ถ้าดูอีกทีนึงอ่ะสีเหลืองอ่ะแต่มีสีเงินอ่ะแต่สีเหลืองอ่ะแต่มีสีเงินอ่ะแต่สีเหลือง อย่างเงี้ยค่ะ มันต้องเป็นมุมของมัน ต้องใช้น้องมือถือนะคะ มุมนี้ถึงจะเห็นสี เดี๋ยวเราย้ายนะคะ ย้ายกล้องมาที่กล้องมือถือนะคะ โอเค เออ ค่อยเห็นสีหน่อย เนี่ยมันเขียนลื่นมากคุณคะน้ำหวาน happy และนี่คือสีทั้งหมดนะคะ มันจะมีความสีเงินวิบวับอยู่ข้างบน เจ๋งไหมเล่า น้องหวานชอบมากเลยตัวอย่างเงี้ย และไอ้ปากกาประเภทนี้นะ มันมีวิธีการเล่นนิดนึงด้วย เดี๋ยวน้ำหวานรอมันแห้งสุดๆ แล้วเดี๋ยวน้ำหวานจะมาจัดการค่ะ ระหว่างรอน้องตัวนี้แห้งสุดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนบนกระดาษดำดู นี่เป็นพื้นที่ของ outliner โอ้โห ออกในกล้องนี่คือมีแต่สีเงินเลยจ้ะ ไม่เห็นสีข้างในเลย คือถ้ามองมุมล่างเนี่ยนะคะ มันจะมีสีเคลือบอยู่นิดนึง เราต้องใช้อีกกล้องอีกแล้วสินะ
เอ่อ มีการเขียนชื่อสีผิดนิดหน่อยนะคะ
น้ำหวานพบความต่างจากตัวของซากุระแล้วค่ะ คือตัวของซากุระที่น้ำหวานเคยใช้นะคะ เวลามันเขียนลงไปในกระดาษดำมันยังพอมีสีอยู่บ้างนะ นี่คือสีมันหายไปเลยอะทุกสีมันกลายเป็นสี silver หมดเลยอะตอนเขียนจึ้งแรกอะถ้าคุณดูในคลิปอะค่ะ มันจะเหมือนมีสีของมันอยู่นิดนึงใช่ไหมคะ แต่สักพักหนึ่งอะมันกลืนไปเลยอะมาตรงนี้นะคะที่น้ำหวานทำเอาไว้ สมัยก่อนน้ำหวานชอบทำอย่างนี้ น้ำหวานจะเอายางลบลบตัวอักษรบางตัว สีเงินมันหายออกไปอะแล้วมันก็ทำให้เป็นสีอย่างนี้กลับมา อีกวิธีนี้หมายชอบทำนะคะ เอาไม้บรรทัดมาลบด้านบนออก มันเราก็ได้ตัวอักษร dip อะพอได้อักษรอย่างนี้มาแล้วตรงข้างล่างที่มันเป็นสีเงินเงินเราก็แค่ใส่เงาให้นางนิดนึงอย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ยน้องว่าเท่ดีนะจ๊ะ คุณก็จะได้ประมาณนี้มาเลยจ้า สุดยอดไหม และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเครื่องเขียนจากประเทศจีนที่น้ำหวานได้มาจากร้านจันจัน ดอท ที เอช ค่ะ น่าสนใจหลายตัวนะ อย่างตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยน้ำหวานว่าโอเคมากๆเลย อันนี้แล้วแต่คนค่ะ คือสีมันสวยแต่อย่างที่บอกว่า brush มันยังใช้ยากอยู่ แล้วก็หมึกมันดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้พอจะ dupe กับ Mildliner ได้ไหม พอได้ พอได้เลยแหละ ยังไม่แน่ใจในเรื่องของความคงทนถาวร ปากกาที่มันแพงขึ้นมาหน่อยค่ะ อย่างพวก Zebra Mildliner Crayola Super Tips หมึกมันจะอยู่เป็นปีก็อยู่ได้ ขณะที่น้ำหวานใช้ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าใช้น้อยเลยนะ ใช้พอสมควรเลยก็ใช้เรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ใช้นานๆ กลับมาเปิดทีหนึ่งก็ยังใช้ได้อยู่ แต่พวกเนี้ยน้ำหวานไม่แน่ใจ ก็คงต้องดูกันยาวๆไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe comment คุยกันแนะนำตัวไหนเผื่อจะป้ายยาผัดกันไปมานะคะ แล้วก็ใครมี Twitter นะคะ please follow at studyideas underscore ค่ะ Facebook Fanpage ของน้ำหวานคือ andante contemplate n w และ ไอ จี ของน้ำหวานนะคะ andante underscore pp สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless you all.